มาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว ปั้นข้าวไว้แล้ว หอยแครง หอยแครง มะเขือ มะเขือเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะ ผักก็หลายอยู่เด้ ผักบ่ทันได้ออกมา กินซะก่อน กินซะก่อน ส่ำนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ติบข้าวก็กล่องใหญ่คือเก่าคือเดิม พี่น้องเบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ นึ่งหลายอยู่ ผักก็หลายหลาย บ่ทันได้ไปลวกไปหยัง หิว กินก่อนเนาะจ้า ตำบักถั่วจวดๆ กับหอยแครง แซ่บคือเก่า ตำเองแซ่บเอง หอยแครงก็ลวก ว่าแม่นสิลวกอันพอดี บ่แม่นเด้ สุกแฮง ลวกสุกคักโพด ขนาดว่าสิบ่ให้สุกแล้วก็ได้ เพราะว่าสาวเดือนค้างหม้อมันเดือดแฮง มันน้ำฮ้อนมันฮ้อนคัก พอเฮาเอาลงแล้ว คนไปคนมาแล้ว สุกไปเลย เข้ากันคือเก่า หอยแครงกับตำถั่วเนาะจ้ะ แซ่บคือเก่าคือเดิม ข้าวเที่ยง แซ่บเด้อ สุกพอดี แซ่บคือเก่า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อาหารบ้านเฮา แซ่บคือเก่า คือเดิม คำใหญ่ๆ หอยเค็มๆ มันๆ นัวๆ หอยสดเนาะจ้ะ น้ำเพิ่นออก น้ำหอย แซ่บ น้ำหอยเพิ่น แกะทางนอกพี่น้อง ข้างในน่ะน้ำหอยหยด น้ำหอยหยดใส่ ตัวกรอบ กินนะลูก หอยแครง เร็วๆ น้อยๆ มาแม่ลูก มาแม่ ตำบักถั่วข้าวฮ้อนๆ มา มาลูกมา เร็วๆ